สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้ใบลัคนาสีผุดผ่อง ผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ หมูกรอบนี่เราทำเองนะคะ ใช้หม้ออบลมร้อนทำเป็นหมูกรอบแล้วก็นำไปผัดกับพริกพริกกระเทียม ผัดกับหมูกรอบปรุงรสนะคะ ด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาล ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ก้านคะน้าลงไปก่อนนะคะ ผัดผัดก้านคะน้าให้สุกก่อนค่ะ เพราะว่าก้านคะน้านี่จะสุกสุกช้ากว่า แล้วหลังจากหลังจากนั้นก็จะผัดให้ก้านคะน้าเริ่มพอก้านคะน้าเริ่มสุกแล้วก็จะใส่ใบคะน้าลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ใบคะน้าลงไปแล้วก็ผัดต่อ ผัดไม่นานนะคะ เพราะใบคะน้านี่ก็จะสุกไว ผัดไปผัดมาแล้วก็พร้อมทานแล้วค่ะ เพราะเราปรุงรสไปแล้ว ปรุงรสก็คือ หมูกรอบผัดกับพริกกระเทียมนะคะ พริกขี้หนูกระเทียมเนี่ยตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ไปไปผัดให้หอมกับกับหมูกรอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ผัดเนี่ยค่ะ ผัดไปผัดมาจนก้านคะน้ากับใบคะน้าเริ่มสุกก็พร้อมทานแล้วค่ะ ผัดคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอย ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่พลาดเมนูง่ายๆจะทำทำให้ท่านดูทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ผัดคะน้าหมูกรอบใบลัคนาสีผุดผ่องค่ะ ขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ ผัดคะน้าหมูกรอบ ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยร้อนๆก็ได้ค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ